5 สัญญาณเตือนภัยว่าคู่เดทไม่จริงใจค่ะ สัญญาณที่ 1 นะคะ คู่เดทชอบพูดโกหกค่ะ แม้กระทั่งเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็โกหกค่ะ เมื่อเราทราบว่าเขาโกหกนะคะ ให้ตัดสินใจได้เลยว่าเขาไม่จริงใจกับเรานะคะ สัญญาณที่ 2 ก็คือสัญญาณที่ไม่ให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวตนค่ะ เพราะว่าไม่ยอมเปิดเผยตัวตนว่าเป็นใครนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขามีอะไรที่จะปิดบังเราอยู่นะคะ ถามอะไรก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบลักษณะอย่างเงี้ย รู้ได้เลยว่าเขาไม่จริงใจกับเรา นี่ก็เป็นสัญญาณที่ 2 นะคะ สัญญาณที่ 3 ก็คือไม่ตรงต่อเวลาค่ะ นัดเดททีไรก็สาย หรืออาจจะ cancel เดทเราไปเลย แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จำเป็นนะคะ ลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าไม่ให้ความสำคัญการนัดของเราให้เพื่อนๆทราบเลยว่าเขาไม่มีความจริงใจกับเรานะคะ สัญญาณที่ 4 ก็คือไม่สนใจในสิ่งที่คุณพูด คุณพูดอะไรเขาก็ไปทำอย่างอื่น ลักษณะอย่างเงี้ย ก็ทราบทันทีว่าเขาไม่จริงใจ เพราะว่าถ้าเขาจริงใจเขาจะสนใจในสิ่งที่เราพูด แม้กระทั่งคำพูดเล็กๆน้อยๆเขาก็ฟังแล้วก็คิดตาม เราจะทราบทันทีเลยว่าเขานิสัยใจในคำพูดของเรานะคะ สุดท้ายก็คือไม่เคารพความคิดเห็นของคุณ การที่ไม่เคารพความคิดเห็นของคุณ เขาก็จะเหมือนลักษณะพอเราพูดอะไร เขาก็มีแต่มีข้อขัดแย้ง มีข้อขัดแย้งยังไม่พอ คือเปลี่ยนประเด็นให้เราไปคล้อยตามเขาอย่างเงี้ย เราก็ทราบทันทีเหมือนกันนะคะว่าเขาไม่มีความจริงใจกับเรา ลักษณะอย่างเงี้ย สัญญาณลักษณะอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆเจอในเดท คู่เดทของเรานะคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูว่าเขาไม่จริงใจกับเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามดร.ดาร์ลิ้งปิ๊งรักใหม่วัย 50 ด้วยนะคะ